สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Leon Piece กันแล้วนะแต่ว่าเกมนี้นี่รู้สึกว่าบรรยากาศมันแบบ เบอร์ไปหน่อยนะฮะเกาะแบบว่าข้างหลังเนี่ยมันดูเบอร์นะฮะแล้วนี่คืออะไรเนี่ย <laughs> แล้วดูนี่ครับหนวดครับโอ้โหหนวดโคตรเท่ครับอันนี้น่าจะเป็น set spawn เฉยๆนะคุณผู้ชมแล้วก็มีแบบว่าตัวขายเรือได้หรือโอ้คนขายเรือคือแบบใส่หน้ากากได้น่ารักมากแล้วก็มีเกาะท้องฟ้าด้วยนะเนี่ยนะ นี่คือการเข้าเกมมาครั้งแรกแล้วก็รีวิวเลยนะคุณผู้ชมครับ โอ้โหภาพมันเบลอเหลือเกินนะแต่ว่ารู้สึกว่าภาพสวยนะแต่ว่ามองไปข้างหน้าเนี่ยรู้สึกมันเบลอๆนะเหมือนคนสายตาสั้นเลยครับ นะแล้วนี่อะไรเนี่ยผู้ขายคาตานะราคาที่เท่าไหร่เนี่ย โอ้โหราคาอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับผม 6,000 บาทไม่มีตังค์ซื้อดอกไมเคิลแจ็คสันเหรอ ไว้ที่สุ่มผลไม้ปีศาจราคา 100,000 บาท นะฮะไม่มีตังค์เลยฮะ แล้วนี่คือบัณฑิตนะปีที่รับ quest ป่ะนี่ รู้สึกว่าที่รับ quest จะไม่เห็นนะครับรู้สึกว่านี่เราน่าจะไปต่อยได้เลยโดยที่ไม่ต้องรับ quest เฮ้ยเจ๋งว่ะ ต่อยเข้าไปครับโอ้โหแผ่นดินไหวปะนี่ <laughs> อย่างก็แผ่นดินไหวนี่ได้มาแล้วครับตัง40 บาทนะครับผม วิต่อยดีเหมือนอย่างก็แผ่นดินไหวโอ้ยบอสแม่งอันนี้คือบอสนะบอสมันอยู่ตรงกลางนะ แล้วก็รู้สึกว่า กด control นี่จะเดินเร็วขึ้นนะครับ W มีไหม W ไม่ได้เป็นการวิ่ง control เป็นการเดินไวนะเอ้าไม่มีท่าวิ่งเว้ย <laughs> มีแต่ท่าเดินนะฮะ โอ้การเคลื่อนไหวก็ใช้ได้อยู่นะแล้วก็นี่คือระบบการต่อยนี่คือมัน เหมือนมันแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวเลยครับคุณผู้ชม ต่อยเข้าไปอ้าวเรียบร้อยครับได้ตังค์มา35 บาทนะครับ โอเคฟาร์มต่อไปรู้สึกว่ามอนนี่มันก็จะหน้าคล้ายกันหมดเลยนะฮะ นี่ต่อยเข้าไปนี่ บอสเลือดลดเลย โอ้บอสเดินมาหาเราครับนี่ต่อยเข้าไปต่อยต่อยต่อยนี่โหเกือบตายครับเฮ้ยใช้ได้อยู่นะแต่ว่าไม่มีตังค์สุ่มผลปีศาจเลยฮะตอนนี้มีตังค์อยู่100 บาทนะครับถ้าฆ่าบอสตัวนี้ได้น่าจะได้ตังค์เยอะอยู่ฮะ ต่อยเข้าไป เฮ้ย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 โอ้เรียบร้อยครับเสมอกัน1-1ครับตายพร้อมกันเลยฮะโอ้ยมีอะไรไขอีกไหมเนี่ยโอ้โห คือแบบภาพข้างหน้านี่คือไม่ไหวเลยครับเฮ้ยอันนี้คือหลอดไฟนีออนใช่ไหม <laughs> หลอดไฟนะครับโอ้ยสายตามันแบบยังไงล่ะเบลอไปหมดเลยครับโอ้โห ทำชีวิตจริงเบลอไปด้วยเลยนะฮะโอ้ เบลอสุดๆไปเลยนะครับผม สำหรับใครเนี่ยที่สนใจและรับฟังเกมต่างๆขอแนะนำร้านนี้เลย Edit ไว้ช็อปร้านรับฟาร์มเกมต่างๆในระบบแถมยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux เซิร์ฟเวอร์ VP มีรหัสบฟูและคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ อีกร้านหนึ่งก็ดีไม่แพ้กันก็คือร้าน Hope Stone Shop ร้านนี้ก็รับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแต่ยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux เซิร์ฟเวอร์ VP มีรหัสบฟูและคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวมาขอฟาร์มเวลก่อนเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าได้ตังค์ 6,000 เมื่อไหร่เอามาซื้อดาบเนี่ยเราจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ
A few moments later.
เฮ้ย รู้สึกเหนื่อยเลยครับเกมนี้นะรู้สึกแบบว่าโอ้โหทั้งเพลียทั้งเบลอตาเบลอนะครับโอ้โหบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ปรับภาพต่ำนะครับมันจะดูแบบโอ้โหเบลอๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าปรับภาพต่ำเนี่ยมันจะดูแบบว่าความเบลอเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับผมโอ้โหแต่บอกเลยว่าฟาร์มโคตรเพลียเลยครับฟาร์มกับบล็อกพวกเนี้ย มันกดกว่าจะตายเนี่ยต่อยไปทีนึงโอ้โหอัพ stat ก็ยังแบบ แถมยังต่อยแล้วแบบจอสั่นอีก <laughs> เพิ่มความปวดตาลายตาเข้าไปอีกนะฮะแต่ตอนนี้ก็ทำสำเร็จแล้วครับได้ตังค์มา 6,000 เพื่อซื้อดาบคาตานะแล้วครับนี่ สำเร็จแล้วครับตอนนี้ซื้อมาแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไงนะครับผมนี่เลยครับคลังสินค้าก็ไหนว่าดาบเรา ดาบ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 อยู่ไหนดาบอยู่ไหนแล้วพี่ ดาบของผมแล้วครับพี่ฮะ เฮ้ย <laughs> ไม่นะเดี๋ยวขอ reset ตัวตายก่อนเผื่อมันจะเข้าตัวไง ดาบ ดาบดาบดาบหาย ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วฟาร์มมาต้องนานนะครับดาบหายครับผมโอ้ยเดี๋ยวลองกดอีกทีหนึ่งก่อน เอ๊ ไม่ใช่เล่นๆเลยนะตอนนี้นะดาบหายนะผู้ชมครับโอ้โหฟาร์มจนนิ้วหงิกนิ้วงอนะครับ เฮ้ยหรือว่าอยู่ในมือแล้วโอ้ไม่ใช่นี่หว่าหรือว่าผมตาฝาดแบบลายตาจนตาฝาดแล้วมองไม่เห็นวะเฮ้ยมันก็ เฮ้ยยังไงกันแน่เฮ้ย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 ดาบหาย ดาบหาย หายแบบจริงๆจังๆโอ้โห โอ้อุตส่าห์ฟาร์มมาต้องนานนะโอ้ยเมื่อยเลยเนี่ยนะฟาร์มจนเมื่อยฮะ ยังไม่ได้ใช้ดาบเลยนะตอนนี้ดาบหาย โอ้ ลองไปเกาะต่อไปดีกว่านะโอ้โหมองไม่เห็นเกาะนี่ไงเจอแล้ว เกาะต่อไปก็คงจะเป็นไม่ใช่เกาะท้องฟ้าแน่นอน เกาะบากี้หรือว่าเกาะทะเลทรายเอาเกาะนี้ดีกว่าเนาะ เพราะถ้าตามหลักการแล้วนะฟาร์มเกาะแรกมันต้องไปเกาะบากี้แต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่มีหน้าตาเกาะบากี้เลยนะโอ้ยนั่นไงเกาะบากี้ใช่ไหมน่ะ นั่นเลยตรงนั้นเลยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวขอเปิดภาพสวยก่อน พอเปิดก็ภาพเบลออีกนะพอไม่เปิดก็มองไม่ค่อยเห็นอีกโกงามไส้เฮ้ยโอ้โหว่ายน้ำคือแบบว่ายช้ามากเลยอ่ะทำไมไม่ซื้อเรือวะเดี๋ยวขอไปซื้อเรือก่อนแล้วกันนะฮะโหปิด เกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเพลียหน่อยนะ <laughs> อ่ะค่อนข้างที่จะเพลียนิดนึงนะครับผมโอ้เรือฟรี350 Robux แล้วเรือไม่ฟรี500นะครับผมเอาตังค์ไปซื้อดาบหมดแล้วอ่ะ เป้ยเราต้องว่ายน้ำไปใช่ไหมเนี่ย โอ้โหแล้วนี่ปิดหน้านี้ยังไงนะเฮ้ยสงสัยต้องคุยกับ ABC อีกรอบนึงนะฮะ เดี๋ยวขอดูให้แน่ใจก่อนว่าดาบมันเข้าตัวแล้ว <laughs> ชิบหายเอ้ยโอเคก็เดี๋ยวขอเดินทางก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ เราจะเดินมาทางไปที่เกาะนู้นนะครับโดยที่เราจะเดินไปนี่แหละ <laughs> เดินในน้ำแม่มเลยโอ้โหสุดยอดนะสุดยอดคนเหนือมนุษย์นะครับผม แม่ ไป เดินไปเกาะต่อไป <laughs> โคตรเท่เฮ้ยเด็ดได้ด้วย เจ๋งว่ะเข้าท่าเข้าท่าครับเดี๋ยวเราลองเด็ดไปที่เกาะนั้นกันนะครับดูซิว่าจะเป็นเกาะอะไรนะ เดี๋ยว set spawn ที่เกาะนั้นแล้วก็ฟาร์มเวลแม่มเลยนะครับเพราะว่ารู้สึกมันจะไม่มีที่รับ quest นะเราสามารถรัดเวลฟาร์มได้แน่เลยนะครับผมแต่ว่าไม่รู้เนี่ยเราจะตีมันเข้าหรือเปล่านะไอ้บอสเกาะต่อไปเนี่ยนะครับผม นี่ อย่างก็ชนเผ่าฮะนี่ฮะโอ้โหเกาะอะไรมืดตึ๊บเลยอะ มืดตึ๊บแล้วก็ซื้อเรือก่อนไอ้ลืมไม่ใช่ set spawn ก่อน set spawn นี่ฝาแฝดกับคนที่ set spawn เกาะเล็กเลยนะฮะรู้สึกว่าเกาะนี้จะไม่มีเรือนะฮะ ไม่มีเรือมีแต่บ้านแบบบ้านเหมือนไอ้นี่ครับผมบ้านชนเผ่า ข้างในนี้ก็มีตัวอะไรไม่รู้อยู่ตัวเดียวนะครับ ว่าฮาคิเหรอฮาคิราคาหรือว่าสู้กับเขา หรือยังไง โอเคเราต้องจัดการนะครับโอ้โหแต่รู้สึกว่ามันถึกมากเลยเดี๋ยวขอวิ่งไปจัดการเรื่อยๆเลยแล้วกัน มันอาจจะได้ตังค์เยอะก็ได้นะแหมโอเคลุย หลังจากที่ผมจัดการบอสเนี่ยนะผมสู้กับบอสประมาณแบบ 2,900 รอบนะฮะผมก็แพ้ทั้งหมด 2,900 รอบเลยนะฮะรอบนี้แหละผมก็จะชนะมาแล้วฮะดูซิว่านะผมจะได้ตังค์กับเวลเท่าไหร่นะครับนี่อีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ เอ้ยอ้าวไอ้เหี้ยแม่งได้1 บาทเอง <laughs> 1 บาทแล้วก็เลเวลไปขึ้นเลย <laughs> ต่อยมันต้อง 2,900 รอบโอ้ยนะไปเกาะทะเลทรายกันดีกว่านะครับผมโอ้โหเผื่อเกาะทะเลทรายมันจะมีอะไรค่ายนะครับผม เฮ้ยยังแบบว่าไม่เห็นความจริงของเกมนี้เลยนะที่แบบว่าผมต้องทำอะไรบ้างนี่นะผม หรือว่าผมต้องฟาร์มตาม quest วะ ไม่น่าไปต่อยบอสเลยรู้สึกว่ามอนมาบางตัวนะมันให้40 บาทนะครับไอ้บอสก่อเลขไอ้มอนพวกมอนก่อเลขนะแล้วก็บอสก่อเลขเนี่ยคือแบบให้ตังค์ประมาณ 2-3 บาทนะแล้วก็ลูกน้องไม่ให้40 บาท อะไรกันเนี้ย โอเคเดี๋ยวเราลองไปเกาะทะเลทรายดูเผื่อจะเจอคอกไดนะครับผม จะได้ไปคุยกันนะครับว่าจะมีเลเวลหรือเปล่านะครับโอ้โหเลเวลไม่ค่อยขึ้นเลยเกมนี้ นะ รู้สึกเพลียมากเลยต้องเด็ดไปอย่างนี้ตลอดเลยเหรอโอ้โหเรือก็ราคา500 บาทไม่มีตังค์เลยฮะแม่ ก็รู้สึกว่าจะลำบากนะครับอาจหลังๆนี่อาจจะง่ายขึ้นก็ได้นะ ไปเกาะทะเลทรายครับ โอ้ยตรงไปครับ จะถึงไหมเนี่ยวันนี้ เฮ้ยคงจะถึงสักวันเลยนะใกล้ถึงแล้วตอนนี้ครับ จะมีอะไรให้เราแบบว่าฟาร์มเวลแล้วก็มีตังค์ไปซื้อผลเบาเขาว่าเกมนี้เนี่ยผลปีศาจมันเกิด1 ชั่วโมงนะฮะ แต่เราไม่รู้นะว่าเวลามันดูยังไงไม่มีเวลาบอกด้วยเราต้องจับเวลาตอนเข้าเกมมานะครับ เซิร์ฟวีเกมนี้เซิร์ฟวีฟรีด้วยนะฮะไอ้รู้สึกว่าเกมนี้เขาจะเน้นเสาไฟนั่นแหละนะ ไปเกาะไหนก็เจอเสาไฟนะฮะ อันนี้ก็ set spawn เหมือนเดิมครับโอ้ set spawn แล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวตั้งจุดนี้ดีกว่าเผื่อจะแบบว่าเป็นเกาะฟาร์มเวลที่ดีนะครับ ตั้งเกาะเลยแล้วกันนะฮะ โอ้โห รู้สึกว่ามอนเนี่ยมันให้ตังค์เยอะกว่าบอสนะฮะพวกลูกกระจอกอะครับ อันนี้ก็บอสอีกแล้วอะบอสเลเวล45เอ้ยพอสู้ได้ ลองดิเผื่อจะได้ตังค์เยอะนะครับผม เอาแหละก็หวังว่าตัวนี้มันจะให้ตังค์แล้วก็เลเวลเรานะฮะดูซิว่านะครับเราจะได้ตังค์หรือว่าเลเวลหรือเปล่านะฮะ นี่ โอ้ยได้เลเวล5ไอ้ได้ EXP 5นะครับแล้วก็ได้ตังค์2บาทโอ้ เกาะนี้เหรอวะอาจจะเป็นเกาะฟาร์มเวลที่ดีก็ได้นะต่อจากเกาะเลขอ่ะ เอ้ยรู้สึกว่าโอ้ยเพลียเหลือเกินนะ <laughs> ยังไม่มีที่หาตังค์ดีๆเลยนอกจากเกาะแรกที่มันเป็นลูกกระจอกอะครับโอ้โหได้ตังค์ต้อง40บาทนะครับแต่ตัวอื่นรู้สึกว่าได้ทีละ5บาท2บาทโอ้ย ปวดนิ้วจนนิ้วหงิกแล้วเนี่ยตอนนี้นะหวังว่าเกาะนี้จะเป็นเกาะแห่งความหวังแล้วกันนะ มันเป็นเกาะอะไรไม่รู้อะหน้าตาอย่างก็แบบเกาะบากี้เหมือนเป็นบ้านคนนะฮะ เกาะบากี้มันต้องมีปืนใหญ่แต่เกาะนี้ท่าจะไม่ใช่ฮะ ต้องไปดูใกล้ๆกันนะครับว่ามันจะเป็นจังไหนโอ้ยโอ้โหเข้ามาแล้วมีเสาไฟอีกแล้วฮะ แม่ โอเคนี่ เกาะแห่งความหวังนะครับ ตั้ง set spawn ไว้เลยฮะขึ้นบันไดมาเจอกับลูกกระจอกเลเวล25ว่ะโอเคนี่ ความหวังมาแล้วนะอาจจะฟาร์มตังดีก็ได้นะครับไอตัวตรงนี้นะเป็นตัวที่แบบว่าแมนๆนะครับ เอาเฮ้ยโอเคเรียบร้อยเอา อะไรกันเนี่ยได้ตังค์แค่1บาทเอง เฮ้ยมันเล่นยังไงนะ map นี้ <laughs> มันเล่นยังไงวะอ่ะโอ้ หรือว่าจะมีแค่จุดแรกหรือว่าเราต้องแบบเลเวลถึงก่อนเลเวลไม่ถึงก็จะไม่ได้ตังค์เป้า อะไรกันเนี่ยทำไมได้ตังค์น้อยจัง สงสัยเลเวลไม่ถึงฮะ นี่เดี๋ยวดูกันฮะว่าครั้งนี้จะ bug เป้ามันน่าจะ bug เป้าวะ คงต้องออกเข้าเกมใหม่นะเผื่อมันจะหายเฮ้ย หรือว่าต้องรอผลปีศาจเกิด1ชั่วโมงนะฮะพอรอไปเนี่ยไม่เกิดนี่ฮาเลยนะเฮ้ยก่อนนี้มีอะไรขายด้วย โอ้ยต่อให้ขายก็ไม่กล้าซื้อแล้วเดี๋ยวตังค์หมดซื้อ <laughs> ไปหาของไม่เจอ เพราะเขาขายยากิราคา100,000 บาทนะครับผมแล้วก็ตามด้วย5รูปีนะครับผม5รูบี้นะครับแต่ไม่มีตังค์จักบาท มีอยู่31 บาทจะพอซื้อได้ปะวะ อันนี้เกาะเลขแน่นอนนะฮะ น่าจะเป็นเกาะเลขเนี่ยเกาะเนี้ยได้ตังค์ทีละ40 บาทเกาะเลขอะครับผม ต่อยพวกมอนลูกกระจอกกันแต่ไปต่อยลูกพี่ได้แค่2-3 บาท นะฮะ โอ้ อะไรกันเนี่ยเกมเนี้ยทั้งเบอร์ทั้งต่อยแล้วมันจอสั่นอย่างก็แผ่นดินไหว แล้วพอไปซื้อดาบแล้วดาบหายไม่มีแล้วก็ เลเวลไม่ค่อยขึ้น <laughs> มันยังไงกันแน่รู้ว่าเพิ่งเปิดใหม่ก็เลย bug อาจจะแบบว่ายังทำไม่เสร็จวะ อย่าบอกนะว่านี่เราเข้ามาตอนที่เกมยังไม่ทำไม่เสร็จแล้วเนี่ยว่าแย่จังเลยนะ เอ้ยจะทำยังไงดีวะจะทำอะไรต่อกันเลยก็ยังไม่รู้อะ โอเคเนี่ยฮะตรงเนี้ยได้ต้อง40 บาทเนี่ยฟาร์มง่ายกว่าเยอะเลยต่อยแป๊บเดียวก็ตายแล้วเนี่ย เนี่ยแต่ว่าพอมาต่อยลูกพี่ให้ตังค์แค่ไม่กี่บาทเอง นี่ อ่ะขอค่ายอีกรอบนึงเอาเอ้ย ดันมา set spawn เกาะนี้เฉยฮะ เหลือเกาะสุดท้ายก็คือเกาะท้องฟ้า แต่ว่าเดี๋ยวผมลอง reset เซิร์ฟหรือว่าออกเกมเข้าใหม่ก่อนเผื่อดาบมันจะเข้าตัวเรานะฮะ ตอนนี้นะฮะเราก็ได้เดินทางมาถึงเกาะแห่งความฝันนะฮะเกาะท้องฟ้าเมืองทองคำของเรานะฮะรู้สึกว่ามันจะมีน้ำตกไหลลงมาเนี่ยเราน่าจะแบบว่าขึ้นไปบนน้ำตกตรงนี้แน่เลย เราอาจจะกดกระโดดค้างไม่มันก็อาจจะแบบว่าไหลขึ้นไปข้างบนก็ได้นะฮะ แต่รู้สึกว่ามันมีเกาะข้างล่างนี่น่าจะกด ABC แล้วก็วาร์ปขึ้นไปทันทีเลยนะฮะ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันฮะนี่ก็ออกเกมเข้าใหม่แล้วนะแต่ว่าดาบเนี่ยมันก็ยังไม่เข้ากระเป๋ามาเลยครับโอ้ยแย่จังเลยนะ ต้องแบบว่ารอให้เขาแก้บั๊กเสร็จก่อนนะฮะส่วนตังค์ 6,000 ที่เสียไปก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวฟาร์มใหม่นะ โอเคก็เดี๋ยวเราขึ้นไป Knock Up Stream กันดีกว่านะครับ แต่คงไม่ต้องขึ้นแล้วแหละ Knock Up Stream เราน่าจะต้องกด ABC แล้วก็ขึ้นไปเลยนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าต้องใช้เลเวลหรือเปล่าเนี่ยปัญหาครับ เอาแหละเกาะแห่งความฝันหรือว่าเกาะแห่งความหวังที่จะได้เลเวลเยอะๆนะครับผม อ้าวไม่ใช่นะไม่ต้องกระโดดค้างนะต้องน่าจะกด ABC นะครับ อ่ะขอร้องแหละอย่าใช้เลเวลเลยนะอยากเห็นเกาะท้องฟ้าเป็นไง teleport ไปยังเกาะท้องฟ้านี่ไงนี่ขึ้นมาแล้วครับโอ้โหนี่ครับเมืองทองคำครับ แต่ว่าไม่รู้จะมีโบราณสถานทองคำหรือเปล่าฮะโอ้โหขึ้นมานี่เจอกับ เผ่าสกายเปียนะครับผม นี่ กำลังใส่ปีกเท่ๆเลยครับ โหเท่ว่ะ คือปีกแบบว่าสกายเปียปกติจะเป็นปีกธรรมดาแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่านี่เป็นปีกที่แบบว่ามีรอยหยักแบบเท่ๆเลยครับ โอ้โหเห็นแล้วอยากได้เลยอะ แล้วก็อดเอเนลเนี่ยมันอยู่ไหนวะ ก็อดเอเนลนะนินทาไม่ได้เพราะว่าก็อดเอเนลเนี่ยคือแบบ อยู่ตรงเนี้ยจากสวรรค์จากตรงเนี้ยเนี่ยก็อดเอเนลแม่งได้ยินนะเพราะว่ามันมีมันโทล่านะครับผม เราจะนินทาไม่ได้เดี๋ยวโดนพระเจ้าลงโทษ <laughs> นะอันนี้คือแบบว่าดูการ์ตูนเยอะไปหน่อยนะฮะเฮ้ยแต่ว่าเกาะท้องฟ้ามันไม่เห็นมีอะไรเลยวะ มันเงียบสนิทไปเลยฮะรู้สึกว่าจะมีเสียงเพลงประกอบระฆังทองคำก็ไม่มีนะครับ เงียบสงบเลยมีแค่ตรงนี้ที่ฟาร์มได้นะฮะ โอ้โหเดี๋ยวลองฟาร์มดูก่อนว่าเลเวลจะขึ้นเปล่า ต่อยเข้าไปเฮ้ยสู้ง่ายอยู่ อ้าวลืม set spawn <laughs> ขอไป set spawn แป๊บหนึ่งนะฮะ เอาแหละก็ตัวแห่งความหวังดูซิว่าเลเวลจะขึ้นปู๊ดหรือว่าจะได้ตังค์เยอะไหมนะนี่ ตอนนี้ก็ set spawn เรียบร้อย ตอนแรกก็ set spawn เลยนี่ว่า น่าจะ bug นะเกมนี้นะ <laughs> เอาอีกแล้วนะโอ้ย จะได้เล่นดีๆไหมในเกมนี้ดูเป็นเกมที่เข้าท่านะผลปีศาจนี่น่าจะเยอะนะเห็นหน้าเกมเนี่ยเขามีผลปีศาจประมาณหลายลูกอยู่นะ มีผลล่องหนโอ้โหถ้าเกิดสุ่มไปเนี่ยกูเจอล่องหนแน่นอนถ้ามีตังค์100,000เนี่ย มีผลสปินนะครับผลสปินผลโกมุ ผลสิ่งกีดขวางน่าจะเป็นผลบาเรียแล้วก็มีผลเปลวไฟก็ผลไฟนี่แหละครับ ส่วนอาวุธในเกมก็มีคาตานะนะครับแล้วก็มินิโยรุแล้วก็มีน่าจะเป็นเคียวนะครับผม อะไรดักดักนี่แหละนะครับแล้วก็มีโยรุนะครับผม แล้วก็มีเรือ game pass ด้วยราคา350 Robux นะฮะ มันเป็นดูเกมที่ดูแล้วน่าเข้าท่ามากเลยดูหน้าเกมนี่ผลปีศาจน่าสนใจนะ อยากจะเห็นผลยางว่าเป็นไงแต่ว่า ผมซื้อดาบแล้วมันดาบไม่เข้าตัวผมเนี่ยนะ <laughs> ซีเรียสมากเลยนะพอมาเล่นจริงๆแล้วนี่ข้อ bug ค่อนข้างที่จะเยอะนะ แหมไอเกาะท้องฟ้านี่ set spawn แล้วก็กลับมาลงมาที่นี่ฮะแหม set spawn ไม่สำเร็จหรือว่าอะไรผมก็ไม่ได้อ่านนะตอนตั้ง spawn ครับ แต่เวลาผม set spawn เนี่ยมันจะมีข้อความสีอย่างนี้ขึ้นใช่ไหม นะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะภาพเบลอมากเลยนะครับ แถมเวลาต่อยเนี่ยอย่างกับแผ่นดินไหว <laughs> รวมๆแล้วเกมนี้เล่นแล้วปวดหัวว่ะนะเอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า